นายกอิงนะครับแจงปมอิสราเอลอำเภอปายห้ามคนไทยเข้าพื้นที่ และก็เผยนะครับเยือนกัมพูชายกปมคนไทยไม่สบายใจ เหตุทหารกัมพูชาร้องเพลงชาติปลุกใจใกล้รอยต่อชายแดนครับในเรื่องนี้นะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงหลังประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดสงขลากรณีที่มีดราม่าชาวอิสราเอลเข้ามาอยู่ในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน สร้างโบสถ์และก็ห้ามคนไทยเข้าพื้นที่ เกรงจะเป็นปัญหาบานปลายระหว่างประเทศหรือไม่นั้นนะครับ ซึ่งท่านนายกก็ตรวจสอบแล้วนะครับ และก็ชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ได้รายงานข้อมูลให้ท่านนายกทราบนะครับท่านนายกก็ได้กล่าวต่อนะครับว่าสัปดาห์หน้านี้นายอนุทินจะลงพื้นที่ไปดูเหตุการณ์ครับ และเมื่อถามว่านอกจากพื้นที่ทางเหนือแล้วนะครับก็ยังมีความเคลื่อนไหวกรณีทหารกัมพูชา ขึ้นมาร้องเพลงชาติกัมพูชาปลุกใจบริเวณปราสาทตาเมือนธมในพื้นที่ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เขตรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาทำให้คนไทยไม่สบายใจท่านนายกก็มีแผนพูดคุยเรื่องนี้อย่างไร ในการเดินทางที่จะไปเยือนประเทศกัมพูชาในครั้งนี้ครับ ซึ่งท่านนายกก็ได้กล่าวถึงคำถามนี้นะครับว่าไม่มีปัญหาได้พูดคุยกันในพื้นที่แล้วไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น และได้เดินทางไปเยือนกัมพูชาจะดึงเรื่องนี้ขึ้นมาพูดอย่างแน่นอน เชื่อว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ